มันร้อนร้อน มันร้อนใจ อยากมีเรื่องและมีราวในทุกครา อยู่เฉยเฉย มันเสียเวลาอยากออกมาเดินเล่นละลานให้สบายใจ มันเป็นอย่างนี้ทุกวันทำไมอย่างนั้นมันร้อนใจอยากจะทำให้ทุกคนได้รู้ว่า ฉันนั้นน่ากลัวแต่กว่าจะรู้ก็สายไป พอสุดท้ายนั้นไม่มีใครที่ยืนข้างกายเธอสักคน ไอ้โจ โจไม่น่าเลยเธอทำไมต้องวุ่นวายให้เรื่องเปิดเปิงและจะไปเสียใจทำไมกันเธอในวันที่เธอได้ทำและได้ไปเคยคิดไอ้โจ โจ ไอ้โจ โจ ไอ้โจ โจ โอ้โห มันเป็นอย่างนี้ทุกวันทำไมอย่างนั้นมันร้อนใจอยากจะทำให้ทุกคนได้รู้ว่า ฉันนั้นน่ากลัวแต่กว่าจะรู้ก็สายไป พอสุดท้ายนั้นไม่มีใครที่ยืนข้างกายเธอสักคน ไอ้โจ โจไม่น่าเลยเธอทำไมต้องวุ่นวายให้เรื่องเปิดเผยและจะไปเสียใจทำไมกันเธอในวันที่เธอได้ทำและยังใครเคยคิดไอ้โจ โจ ไอ้โจ โจ ไอ้โจโจ โอ้โห คนเป็นอย่างนี้ทุกวันทำไมอย่างนั้นมันร้อนใจอยากจะทำให้ทุกคนได้รู้ว่า ฉันนั้นน่ากลัวแต่กว่าจะรู้ก็สายไป พอสุดท้ายนั้นไม่มีใครที่ยืนข้างกายเลยสักคน ไอ้โจ โจไม่น่าเลยเธอทำไมต้องวุ่นวายให้เรื่องเปิดเผยและจะไปเสียใจทำไมกันเธอในวันที่เธอได้ทำและยังไม่เคยคิดไอ้โจ โจ ไอ้โจ โจ ไอ้โจ โจ โอ้โห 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 เมื่อสักครู่นี้ จบไปแล้วนะครับกับเพลงโจโจ้ที่หลายๆคนอยากลองฟังกันดูนะครับ อีกหนึ่งเพลงที่เราจะมาฝากกันชื่อเพลงว่าสังกะตายลองฟังกันดูว่าเป็นยังไงนะครับ อย่าลังเล อย่าสับสน กับวันนี้และความรู้สึกข้างใน อย่าจับมือฉัน อย่าสบตาฉัน ไม่อยากเห็นเธอต้องถลำตัวจนลึกเกินไป ฉันขอโทษจริงๆจากใจที่ฉันไม่อาจกอดเธอไว้ไม่อยากเห็นเธอมา ลำบากกับฉันเลยฉันขอร้องฉันทำไม่ได้ ฉันทำไม่ได้ไม่อยากเห็นคนดีคนหนึ่งต้องมีชีวิตอยู่อย่างสังกะตาย ฉันทำไม่ได้ ฉันทำไม่ได้ โปรดจงเข้าใจฉันสักคำที่วันนี้ฉันทำให้เธอ เสียใจ ฉันทำเธอเจ็บ เธอคงผิดหวัง แต่อยังน้อยก็ทำให้เธอได้เจอสิ่งดี ฉันขอโทษจริงๆจากใจที่ฉันไม่อาจกอดเธอไว้ไม่อยากเห็นเธอมาลำบากกับฉันเลยฉันขอร้องฉันทำไม่ได้ ฉันทำไม่ได้ ไม่อยากเห็นคนดีคนหนึ่งต้องมีชีวิตอยู่อย่างสังกะตาย ฉันทำไม่ได้ ฉันทำไม่ได้ โปรดจงเข้าใจฉันสักคำที่วันนี้ฉันทำให้เธอถามว่ามันผิดตรงไหนมันผิดที่ฉันมีเพียงหัวใจไม่อาจจะพาเธอไปให้ไกลที่สุดทางฝันให้ฉันเป็นแค่ทางผ่านและฉันไม่ได้ต้องการให้เธอมาทรมานไปกับฉันเลย เป็นแค่คนธรรมดาที่อยู่บนฟ้าคงไม่เข้าใจไม่อาจจะพาเธอไปให้ไกลที่สุดชีวิตก็ฉันมีแค่มือเปล่ากับหัวใจที่ว่างเปล่ามันทรมานเหลือเกินได้ยินไหม โอ้ No. ฉันทำไม่ได้ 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 โปรดจงเข้าใจฉันสักคำที่วันนี้ฉันทำให้เธอ เสียใจ ก็ ขอบคุณ Music Gang อีกครั้งหนึ่งนะที่มอบโอกาสให้พวกเรา Lose Holiday มาเล่นในรายการนี้นะครับ ถือว่าเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่ของพวกเราเลย ก่อนที่จะเล่นเพลงสุดท้ายกัน เป็นคำถามไปเมื่อสักครู่นี้นะว่านางเอกคือใคร กับเพลง I Don't Wanna Lose You นะครับ ก็ลองมาฟังกันอีกสักรอบหนึ่งในแบบอะคูสติก <laughs> เดี๋ยวจะฝากให้เพื่อนๆได้ลองรับฟังกันนิดนึงนะครับ I Don't Wanna Lose You ตลอดเวลาเธอคือฝันที่งดงามปานนิยาย จบลงไปดังความฝันท ที่มืดมนเกินจะทาน อยากให้รักของเราเหมือนในวันวาน บอกตรงๆว่าไม่ต้องการให้เธอไป I don't wanna lose you และทั้งที่ใจก็รู้ว่าเราสองไม่มีทาง ในความเป็นจริงก็คือ ใจมันยังมีแค่เธอไม่อาจลบและเลือนไป ไม่อยากลืมตาอยากหลับฝันในนิทราไปจนตาย จะอยู่ทำไม เมื่อได้รู้ว่านี่ฉันไม่มีเธอ อยากให้รักของเราเหมือนในวันวาน บอกตรงๆว่าไม่ต้องการให้เธอไป I don't wanna lose you และทางที่ใจก็รู้ว่าเราสองไม่มีทาง ในความเป็นจริงก็คือ ใจมันยังมีแค่เธอไม่อาจลบและเลือนไป จากเดิม หากฟ้ากำหนดมา และขีดมันเอาไว้ ให้เลิกลงจบลงไป ในพริบตา หากฉันเองไม่อาจฝืนให้ฉันตายดีกว่าก็ฉันมีเพียงแค่ลมหายใจเบาๆช้าๆ ใช่ I don't wanna lose you.
และทั้งที่ใจเขารู้ว่าเราสองไม่มีทาง ในความเป็นจริงก็คือ ใจมันยังมีแค่เธอไม่อาจลบและเลือนไป จากเดิม จากเธอ yeah I don't wanna, I don't wanna, I don't wanna, yeah, I don't wanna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 .
I don't wanna
เดี๋ยว น้ำนุ่นช่วยถอยไปตรงนู้นด้วยครับ
ทำไมอะคะ อ๋อ เรียงกันเป็นระเบียบสวยงาม
บังพี่มนครับเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้
อ่า
ครับ
เพลงเมื่อกี้
<chuckles>
I don't wanna lose you พอได้มาฟังเวอร์ชันแบบตรงนี้แล้วเนี่ยผมนึกถึงภาพพี่ๆ
เดี๋ยวให้พี่ๆเขามารวมกัน
ที่กำลังจะเสีย
เออ
ใช่
<laughs> จะเสียใครคนใดคนหนึ่ง
บัง
ใช่
แล้วพี่ก็อยู่กับเครื่องดื่มที่ทำให้พี่รู้สึกว่านี่คือประสบการณ์ตรงเลยป่ะครับ
อ่า อ่าประมาณนั้นครับประมาณนั้น
อ๋อเหรอ
ครับครับ
อืม
ใครทิ้งพี่ไปเนี่ย
เออไม่ใช่ครับไม่ใช่ ไปบนฟ้าแล้วครับ
อ๋
อ๋อ
<laughs> เป็นนางฟ้า
อ
นะคะ
แล้วครับ
โอ้โหนี่คืออีกหนึ่งความทรงจำที่อยู่ในเพลงนี้กับ I don't want to lose you
อ่า ใช่ ใช่ค่ะ เอางี้ดีกว่าให้พี่ๆฝากถึงช่องทางในการติดต่อสื่อสาร
ครับ
สามารถเข้าไปพูดคุยกับเราได้กันที่ไหนบ้างคะ
ที่หน้าเพจของวงเรานะครับ
อ่ะพี่โบอี้ครับ
ค่ะ
Lose Holiday นะครับ LOSE แล้วก็ Holiday เติม S ด้วยนะครับ อย่าลืม
นี่เลย
แล้วก็ของหน้าของ Bad Experience นะครับ
ค่ะ ขึ้นมาให้แล้ว
ไม่มีขีดนะ อย่าไปขีดนะ
อย่าไปขีดอย่าไปขีด
อย่าไปขีดนะ
อ๋อ
ไม่ขีดนะ
อย่าไปขีดอย่าไปขีด
<chuckles> โอเค
ไม่ขีดจ้ะเนี่ยเห็นไหมทีมงานรีบกลับไปแก้เลย
เอางี้ ไป search ได้เลยใน Facebook ว่า Lose Holiday เจอแน่นอน
ก็ขึ้นเลยแน่นอนนะครับ
YouTube ก็มีเป็น Channel เลย
YouTube ก็มี
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืม
ก็จะมีเล่นเร็วๆนี้วันที่ 9 กับ Bad Experience ในเวอร์ชั่นแบบ
อ่ะ
Full Band เลย
ที่
มาดากัสการ์
ไปมาดากัสการ์กันเลย
ไม่ต้องนั่งเครื่องบินไปนะ
ไม่ต้องอยู่ตรงนี้
จะนั่งรถเมล์ไปในวงเวียนบางเขน
อ่า ไปกันได้
ไม่แต่ว่าคือไปเล่นที่ร้านเลยนะครับ
ใช่ครับใช่
ใช่ค่ะ
ก็วันที่ 9 ถ้าเกิดใครก็ตามที่อยากงั้นแสดงว่าถ้าเกิดไปกับBad Experience เนี่ยก็ไม่ได้มีแค่
นะครับ
Lose Holiday
ถูกต้องครับ
มีวงอื่นด้วย
ใช่ จะมี
อืม
เยอะไหมฮะเยอะไหมวันนั้น
มากมาย ก็วันนั้นก็จัดเต็ม พูดง่ายๆว่าจัดเต็ม
โอ้โห
ค่ะ สุดยอดจริงๆ
ไม่ขายบัตร
ค่ะ
ขายบ้างก็ได้ครับ ขายบ้างก็ได้
อ่า ติดตามได้ทางหน้าแฟนเพ
Facebook เหมือนกันแล้ว
จ
ใช
ก็แฟนเพจ่ด้วยนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดทีมงานพร้อมแล้วขึ้นมาให้อีกสักที
ใช่ค่ะ
อ่า
หนึ่งนะครับย้ำ
ค่ะ
facebook.com/
เอาเว้นวรรคด้วยนะเว้นวรรคด้วยเว้นวรรคด้วย
เว้น
ไม่เห็นไง
เว้นวรรคตรงไหนครับเว้นวรรคตรงไหน
Lose
อ๋อ loose
อ๋อ
Holiday
แล้วก็เว้นวรรคด้วย
เหมือนชื่อวงเลยคือเว้นวรรคจริงๆเข้าไปหาตรง
ใช่
ก็เจอแล้ว
search เจอแล้วล่ะ
เจอ
นะครับ
ใช่
เลย
ผมย้ำรางวัลแล้วกันนะครับ 5 รางวัลอยู่ที่เรานะครับเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่อยากจะได้ทั้งหมด5
ค่ะ
คน 5 ท่านด้วยกันก็ย้ำเลยว่าตอบมาว่านางเอก
อืม
MV ชื่ออะไรนะครับ
ใช่ค่ะก็
ก็เป็นคู่แข่งกับพี่ไก่เลยนะครับ
พี่ไก่สยายผมเลยค่ะพิมพ์ M
ไม่ใช่พอแล้ว
พิมพ์ M เว้นวรรคตามด้วยคำตอบส่งมาที่ 476 4444 เอ้ย40เดี๋ยวนะ 476 4800
ใช่ก็ย้ำกันแบบนี้เพราะว่าจริงๆที่ยกตัวอย่างพี่ไก่ขึ้นมาเนี่ยเพราะเมื่อกี้แซวพี่ไก่กันทุกคนก็คงจำได้
ค่ะ อืม ใช่ ใช่
ว่าใครทำงานกับพี่ไก่มานะครับ
อ่า
ชิคชิค
ตอบมาได้5 คนแล้วกันนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆขอบคุณจริงๆและผมก็เชื่อว่ามีแฟนหลายคนติดตาม Lose Holiday ค่อนข้างจะเยอะมากเลยทีเดียวเป็นกำลังใจให้แล้วกันขอบคุณ
ใช่ค่ะ
Lose Holiday นะคร
ขอบคุณนะคะ
ับขอบคุณพี่ไก่ข้างหลังด้วยนะครับ
ขอบคุณพี่ไก่ด้วย
ขอบคุณ Music Gang ด้วย
ช่วงนี้ไปไหนน้ำนุ่น
ไปชมนะคะ music จากศิลปินที่เขาจะมาเสาร์หน้า Abuse the Youth กับเพลงนี้เลยดีกว่า
วันอาทิตย์ปานินเต็มบ้าน
ใช่
วันเสาร์เจอ Abuse the Youth
อ่ะไปชมกันก่อนดีกว่านะคะสำหรับ MV จากพวกเขาไปชมกันเลยค่ะ